Do you want to know?
สวัสดีค่ะ พี่พี่น้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบแปด นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องคะเนาะแล้วก็นะคะ ขอบอกนิดนึงค่ะพี่น้องคะนะในในต้นคลิปของวันนี้ก็คือ ให้พี่น้องนะคะรับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะพี่น้องนะนำเอาเรื่องราวดีๆที่ไพ่เขาชี้แนวทางไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แค่นี้ป้าหมอก็ชื่นใจแล้วนะคะโอเค แล้วก็ขอกำลังใจค่ะก็ละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe นะคะวันนี้ขอหาเสียงหน่อย <laughs> เอาเป็นแบบนี้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหญิงชราวัยห้าสิบอัพว่าอย่างนั้นค่ะเอาละไม่เสียเวลาในวันนี้มาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันนะคะว่ามีอะไรบ้างที่ต้องระมัดระวังนะคะเป็นแนวทางค่ะ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะขึ้นสี่เหรียญนั้นแสดงว่าเรื่องของการเงินมีความรู้สึกว่าเริ่มที่จะแบ่งเงินออกเป็นสี่ส่วนแล้วนะคะประหยัดอดออมนะคะแล้วก็ขี้เหนียวหวงแหนเนื่องจากว่าเงินหายากนั่นเองคือพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างลื่นไหลนะคะแต่ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะมีความรู้สึกว่าอารมณ์ใจร้อนไปหน่อยเป็นเด็กๆไปหน่อยก็คือเด็กถือ ถือดาบนั่นเองค่ะและในวันพรุ่งนี้คาดการอะไรไว้เนี่ย The World ขึ้นแสดงว่าพี่น้องวันอาทิตย์นะคะไม่ต้องวิตกกังวลค่ะในวันพรุ่งนี้สำเร็จกิจในทุกๆเรื่องเลยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ เว้นในเรื่องของอารมณ์อย่างเดียวค่ะพี่น้องนะไม่ได้ดังใจนี่ไงคะอารมณ์เป็นเด็กๆนะหุนหันพลันเล่นนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไรนะคะในวันพรุ่งนี้ ทักว่า The World ย้ำค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะหายห่วงนะต่อไปนี้นะกินดีอยู่ดีมีสุขนะคะดีกว่าเดิมดีกว่าที่ผ่านมาแน่นอนเลยค่ะเพราะฉะนั้นเลิกในเรื่องของการวิตกกังวลและบริวารเกื้อหนุนนะคะอันนี้สำเร็จนะ The World The World ขึ้นนี่ก็คิดว่าไม่พลาดค่ะพี่น้องวันอาทิตย์นะค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสี่มีเลขสองมีเลขหนึ่ง แล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะมีเลขสี่มีเลขสองมี มีเลขสี่มีเลขสองมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขหนึ่งนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์ทำนายโดยรวมบอกว่า อ่ายังคงเป็น ราชาไม้เท้าอยู่ก็คือยังคงรับผิดชอบงานนะคะยังคงควบคุมสถานการณ์ในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคือราชาไม้เท้ามุ่งเน้นในเรื่องของการงานแล้วก็กิจการเป็นหลักนะคะพี่น้องค่ะเนาะในวันพรุ่งนี้มีอะไรที่ เขาเรียกว่าปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันจันทร์บางท่านนะก่อนหน้านี้ถ้าสมมุติว่าพี่น้องบางท่านนั้นเนี่ยสิ้นหวังแก้ปัญหาไม่ได้ในวันพรุ่งนี้ทุกอย่างนั้นเนี่ยนะร้ายกลับเป็นดีนะคะพี่น้องวันจันทร์นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะระมัดระวังเรื่องของสุขภาพเอ็นข้อกระดูกนะคะพี่น้องวันจันทร์นะอ่ายังไม่ค่อยจะโอเคสำหรับ เรื่องของสุขภาพเพราะว่าเราทำงานหนักและระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะอ่าในเรื่องของบริวารเราไม่ได้ดั่งใจอันนั้นก็จะต้องใช้ความรักความเมตตา นะคะพี่น้องวันจันทร์นะคิดว่าในวันพรุ่งนี้ก็สำเร็จกิจเช่นเดียวกันค่ะ มาดูไพ่ยิปซีนะคะทักพิเศษพี่น้องวันจันทร์เรื่องอะไรค่ะทักพิเศษว่าในวันพรุ่งนี้ขึ้นซาตานนะ อ่าห้ามหมกมุ่นครุ่นคิดวิตกกังวลเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะพี่น้องนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยในลักษณะของการที่เราลงทุนลงหุ้นอะไรก็แล้วแต่ที่มีมีความรู้สึกว่าเสี่ยงไปเนี่ย นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะพี่น้องวันจันทร์นะอันนี้ขอเตือนไว้เลยค่ะในวันพรุ่งนี้ห้ามหมกมุ่นครุ่นคิดเกิดความโลภลุ่มหลงมัวเมาเรื่องใดเรื่องหนึ่งทำอะไรที่มันเสี่ยงเสี่ยงไม่ได้เด็ดขาดเลยค่ะสำหรับไพ่ซาตานนะมันจะผิดหวังเอาค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขห้านะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขศูนย์แล้วก็มีเลขห้านะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนั้น ก็จะมีนะคะขึ้นไพ่ดีมากเลยค่ะพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้นะคะก็คือมีสองไม้เท้านั้นก็คือมีมีเกณฑ์ที่ออกเดินทางประสานงานทำงานทำกิจทำการติดต่อเจรจาเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะสำเร็จนะและพี่น้องวันอังคารในวันพรุ่งนี้มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะนะอย่างเช่นทำงานใหม่เปิดกิจการใหม่ประมาณนี้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารยังคงระมัดระวังเรื่องการเงินอยู่นะคะการเงินยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะมีเงินเข้ามาไม่ขาดมือแต่ว่าหมุนออกนะคะพี่น้องวันอังคารระมัดระวังเรื่องการเงินเป็นพิเศษค่ะมาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ The Lover นะคะทักพิเศษในลักษณะว่า ถ้า ทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์สำหรับพี่น้องวันอังคารบางท่านนะคะถ้าสมมุติว่าก่อนหน้านี้มีการที่ผันหลังกันกับคนรักก็มีโอกาสที่จะ return กลับมานะคะคุยกันใหม่รักกันใหม่ว่าอย่างนี้นะคะสำหรับเรื่องความรักความสัมพันธ์ยังคงที่จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนึงมีโอกาสที่โรคเก่าจะกำเริบหมุนกลับมาให้เราคิดถึงอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้องวันอังคารเนาะแต่คิดว่าไม่หนักค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขหกนะคะมีเลขสองมีเลขหนึ่งมีเลขสองมีเลขหกนะคะพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้าง สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นหนึ่งนะคะการเงินเริ่มตั้งดีขึ้นเห็นไหมคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองละนะคะแล้วก็พยายามที่จะเก็บเงินนะคะทีละเหรียญทีละเหรียญเลื่อนเป็นสเต็ปนะในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงวิตกกังวลนะคะเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั่นแหละนะเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็คิดที่จะหางานเพิ่มกิจการเพิ่มเงินเพิ่ม แล้วก็รอจังหวะรอโอกาสอยู่คือพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะนะแต่ป้าหมอคิดว่าอย่าวิตกกังวลไปนะคะพี่น้องนะให้รอจังหวะให้ดีแล้วก็ลงมือทำนะมันก็จะได้เป็นเงินเข้ามาเม็ดเงินเข้ามาแน่นอนนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะอันนี้ป้าหมอขอบอกนะว่าอย่าวิตกกังวลไปค่ะโอเคค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพุธกลางวันเรื่องอะไรนะคะอ่ามีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่นะคะพี่น้องค่ะเนาะอันนี้ก็คือไปติดต่อเจรจานะคะเรื่องของลูกค้า นะคะเรื่องของสินค้า นะ งานอะไรก็แล้วแต่นะรู้สึกว่าไปแบบสบายๆเบิร์ดเบิร์ดอย่างนี้นะคะแล้วก็พักผ่อนไปด้วยในตัวคือพี่น้องวันพุธกลางวันนะก็ถือว่าดีค่ะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขแปดมีเลขสองมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขเก้านะคะมีเลขแปดมีเลขสองมีเลขหนึ่งแล้วก็มีเลขเก้านะคะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างนะทำนายโดยรวมบอกว่า พี่น้องวันพุธ กลางคืนนั้นเนี่ย เออ ก็เหนื่อยหนักอยู่นะคะในเรื่องของการงานกิจการนะ ยังเป็นแม่ทัพอยู่และก็ไม่ได้ดั่งใจกับ บริวารสักเท่าไหร่นะนี่คือที่ผ่านมานะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเลยค่ะสองเรื่องเลยนะ นะคะหนึ่งเรื่องของให้ระมัดระวังมีปากมีเสียงกับคนในครอบครัวคนรักนะคะแล้วก็เพื่อนบ้านข้างเคียงหรือคนที่ บริวารในที่ทำงานนะคะนี่อย่างนี้แล้วก็ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในไซต์งานนะคะในบ้านช่องของเราได้ด้วยมีเกณฑ์ที่จะไปโรงพยาบาล นะคะอย่างนี้นะอ่าแล้วก็ระวังเจ็บไม้เจ็บมือโดนของมีคมทิ่มแทงได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพี่น้องต้องระมัดระวังนะคะนี่นะระวังเอาไว้เนี่ยมันก็จะไม่ คือเราระวังเอาไว้เรื่องที่มันจะเกิดมันก็จะไม่เกิดนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเนาะ อันนี้นะสองตัวที่จะเป็นห่วงอยู่สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้นะคะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะเทมเปอเรนต์นะแล้วก็โยกย้ายในหน้าที่การงานในบางท่าน ถามว่าดีไหมดีค่ะ นะอ่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นไปในทางที่ดีขึ้นทั้งหมดเลยค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินนะมีเงินเข้ามาและยังมีเงินหมุนออกอยู่นะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหกแล้วก็มีเลขสามนะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหกแล้วก็มีเลขสามนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ อ่าว่านะคะก่อนหน้านี้ มีเงินเข้ามามีโชคมีลาภนะคะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงทำงานลุยๆเคลียร์งานนะคะแล้วก็ออกเดินทางโดยที่ไม่มีแปลนนะ และก็ในวันพรุ่งนี้ขอเตือนเรื่องของการใช้รถถ้าใช้รถนะคะขับรถเองอย่างนี้ก็ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุนะคะอย่าขับรถเร็วนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะและก็ยังคงที่จะมีความรู้สึกใจร้อนเป็นพิเศษนะ และตัดสินใจอะไรอย่าใจร้อนใจด่วนใจเร็วนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะจะต้องมีข้อมูลให้ชัดเจนนะคะตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ไม่ได้เด็ดขาดค่ะสำหรับไพ่สองใบนี้นะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่า อ่าป้าหมอคิดว่าถ้าเตือนแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะถ้าได้ฟังคลิป เราก็จะเบาลงนะคะพี่น้องนะอ่าสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะอืมและมาดูไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร The Moon วิตกกังวลครุ่นคิดนะคะ เรื่องการงานกิจการนะคะรวมถึงเรื่องของการเงินด้วยนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี อันนี้ก็คิดกันทุกคนละค่ะแต่ก็ต้องคิดให้เบาๆหน่อยนะคะคิดมากไปเนี่ยมันก็ไม่เป็นผลดีนะ อืมเราเอาเวลาที่เราคิดนั้นเนี่ยเรามาจัดการปัญหาที่ที่มีอยู่จะดีกว่านะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนี้ขอเตือนค่ะ The Moon นะมาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขสามมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขแปดนะคะมีเลขสามมีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งมีเลขแปดนะคะพี่น้องวัน พฤหัสบดีจ้ะต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนนะคะหนึ่งได้เงินน่ะน่ะ ได้เงินนะที่ผ่านมาก็คือหมายความว่ามีเงินเข้ามานะคะมีเครดิตในเรื่องของการเงิน มีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีนายทุนนะคะนี่ก็คือไพ่ราชาเหรียญนะแต่ในวันพรุ่งนี้ก็เครียดคิดย้อนหลังนะอย่างนี้นะจิตตกคิดเรื่องที่มันไม่โอเคคิดถึงคนรักนะอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ อ่าก็เรียกว่าเป็นคนแก่ไม่ได้นะคะพี่น้องวัน ศุกร์นะอ่ากลุ้มใจนอนไม่หลับนะเกิดการวิตกกังวล อ่ นะคะในทุกๆเรื่องเนี่ยถ้าขึ้นโชว์ในเรื่องของเหรียญก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นหลักเรื่องของหนี้สินอันนี้มันก็มีกันทุกคนละค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะไม่ใช่แต่พี่น้องวันศุกร์อย่างเดียวหรอกค่ะแต่ว่าเราจะไปเครียดไปคิดมันก็ไม่เป็นผลนะ เราทำนะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะแล้วเราก็เลิกวิตกกังวลนะสติมีปัญญาจะเกิดนะคะพี่น้องค่ะเนาะค่ะอันนี้โอเคค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไรนะเห็นไหม แดงแมนความเครียดพอความเครียดเข้ามาปั๊บนี่เราก็ มึนนี่ เออโรคเก่าก็จะตามมานะ อ่าแล้วก็คิดอะไรก็คิดไม่ออกนะคะแถมเงินทองก็ไม่เข้าเพราะฉะนั้นไม่เป็นการดีทั้งสิ้นในเรื่องของความคิดนะคะ ที่หมกมุ่นคุ้นคิดนะคะพี่น้องวันศุกร์นะอันนี้ขอเตือนเอาไว้ค่ะอ่ามาดูเลขนำโชคค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขเก้ามีเลขสองค่ะมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขเก้ามีเลขสองค่ะพี่น้องวันศุกร์ค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์นั้นเนี่ยก็คือ อ่าพี่น้องวันเสาร์ก็ เอ่อพรุ่งนี้ก็ทักไม่ดีนะคะพี่น้องนะ นี่ทักในลักษณะของการที่ว่า หนึ่งเรื่องอารมณ์ สองระวังจะมีปากมีเสียง กับบริวารในที่ทำงานโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะอืมและก็เราก็ไม่สามารถที่ไปต่อกรเขาได้เนื่องจากว่าเขาถือดาบถือหรือถือกฎหมายสามารถที่จะฟันเราได้ทุกเมื่อ ว่าอย่างนั้นนะและถ้าสมมติในพรุ่งนี้พี่น้องวันเสาร์เนาะ เอ่อจะลงทุนลงหุ้นหรือทำอะไรที่เสี่ยงเสี่ยง หยุดก่อนจ้า <laughs> เพราะว่าโชว์ไม่ดีเลื่อนไปก่อนได้จะดีนะคะพี่น้องค่ะเนาะให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ และให้ระมัดระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์มีความเซ็งเป็ด นะเกิดขึ้น นะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างมีคนยื่น ถ้วยมาให้ยื่นความปรารถนาดีมาให้กอดอกเอาไว้ไม่รับอันนั้นก็ดีแล้วค่ะนะถ้าขึ้นสองตัวนี้ก็คือยื่นในลักษณะว่า อ่าสมมติว่าความรักความสัมพันธ์มีคนมาจีบเราอย่างนี้ แล้วเขาบอกว่ายังไม่มี เมียยังไม่มีแฟนนะจ๊ะอ่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นี่เขาโกหกนะคะอ่าเขามีพันธะแล้วอย่างนี้นะกอดอกนะต้องพิจารณาก่อนต้องดูภูมิหลังเขาก่อน ว่าเขาอะโอเคไหมอย่างนี้นะคะนะนี่คือพี่น้องวันเสาร์อีกเรื่องหนึ่งค่ะมีความวิตกกังวลคุ้นคิดในเรื่องหนี้สินอ่าอย่างนี้นะคะเรื่องหนี้สินนะเรื่องการเงินนะคะเรื่องพันธะ ที่มีกับบุคคลอื่นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอย่างนี้ดังนั้นพี่น้องวันเสาร์ขาในวันพรุ่งนี้นี่รู้สึกว่ามันจะหมกมุ่น เรื่องอย่างนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นเสียเวลาค่ะ นะเราค่อยๆแกะไปค่ะเรื่องการเงินก็แกะไปเรื่องหนี้สินก็แกะไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้เป็นอย่างดีค่ะพี่น้องวันเสาร์เนาะค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันเสาร์เรื่องอะไรเดอะซัน <laughs> ดีมากไม่ตายหนังเหนียวก็คือพบทางออกทางสว่างทุกเรื่องค่ะแถม มีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟุกๆคำว่าโชคลาภไม่จำเป็นต้องถูกหวยถูกลอตเตอรี่โชคจากการงานนะคะอ่าโชคจากการงาน โชคจาก การได้รับ คนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลืออย่างนี้ได้หมดเลยโชคดีจากคนรักนะให้การเกื้อหนุนนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์รอดค่ะแต่ยังไงแล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องดังกล่าวในวันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะ เอาละมาดูเลขนำโชคมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขสี่นะคะมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขห้ามีเลขสี่นะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะเพราะฉะนั้นป้าหมอขออวยพรให้กับพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอย่างไม่ประมาทเช่นเดิมเช่นเดิมค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ